ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมนายปูสาย3นะครับหรือว่าเฮียปูจัดให้นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำว่าที่ทางผมเนี่ยมีบริการอะไรบ้างนะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่ถามกันเข้ามานะครับอันดับแรกเลยคือผมทำรถทุกชนิดนะครับแต่ณส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้รถที่มีจำนวนมากสุดก็คือเป็นรถรุ่นของ Ford Ranger นะครับซึ่งวันนี้ผมจะพามาดูพระเอกของเราเช่นเคย Ford Ranger นะครับแล้วก็ Everest นะครับว่ามีทำอะไรกันบ้างที่ร้านผมนะครับเชิญมาดูได้เลยครับ วันนี้อันดับแรกนะครับของร้านผมก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับภายนอก ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกชุดสเกิร์ตนะครับผมอย่างคันเอเวอเรสต์คันนี้เนี่ยเดิมๆเขาใส่เป็นคิ้วล้อธรรมดามานะครับต้องการที่จะใส่เป็นชุดวิกเตอร์ทางร้านก็มีบริการนะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดวิกเตอร์ทั้งหน้าและหลังก็คือมันจะเป็นตัวท่อที่เขาเรียกท่อคู่นะครับก็สวย นะครับส่วนตัวคันนี้ที่เห็นอยู่พี่เบิ้มนะครับยังทำไม่เสร็จนะครับคันนี้ก็มีชุดที่เราตกแต่งทำเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะเป็นชุดของงานเหล็กนะครับจะเป็นพวกงานของตระกูล Hammer Option นะครับตัวนี้เราก็จะมีบริการทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนเราก็มีนะครับ เนี่ยครับดูได้เลยครับ
Yeah. Ooh, big time. Number 9. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine.
อันนี้ก็จะเป็นพวกในส่วนของกันชนหลัง นะครับเราก็มีนะครับอันนี้หลายๆส่วนเราก็มีทำนะครับ ตัวนี้แล้วก็อีกคันที่เราทำกันอยู่ก็งานตกแต่งความสวยงามก็คันจากลูกค้าทางบ้านอยู่คันทางหน้าบ้านเนี่ยนะครับคันนั้นก็จะเป็นเรื่องของโคมไฟท้ายที่ทำให้มีมิติมากขึ้นของเดิมของรถไม่มีมาให้เราก็สามารถ ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปให้เขาสามารถใช้งานได้แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืนได้นะครับทางนู้นเรากำลังทำอยู่เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับคันนี้ กำลังทำอยู่เลยนะครับตัวนี้ นะครับของเดิมก็คือเป็นแค่โคมธรรมดานะครับ ลูกค้าอยากได้เราก็สามารถที่จะทำให้เป็นโคมแบบมีไฟ LED เข้าไปให้ได้นะครับอันนี้น้องช่างกำลังทำอยู่ นะครับนี่ฮะโคมที่เป็นไฟ LED เข้าไปนะครับเพิ่มเติมความสวยงามนะครับ ตัวนี้เนี่ยทางร้านเรานอกจากว่าเรื่องของงานตกแต่งแล้วนะครับในเรื่องของ อุปกรณ์บางอย่างเนี่ยก็คือทางโรงงานเนี่ยเขาไม่มีการผลิตหรือว่า ทำให้มีการตรงรุ่นมากเท่าไหร่นั้นเราก็สามารถที่จะทำเข้าไปให้ชิ้นงานเนี่ยสามารถที่จะ adapt และเข้ากับรถได้ที่เช่นส่วนแรกครับส่วนของเรื่องสีเราจะมีชาร์ตเทียบสีนะครับ ให้ลูกค้าอย่างพวกงานสีเนี่ยสีเราจะค่อนข้างตรงนะครับแล้วก็พวกงานที่บางรุ่นเนี่ยก็คือไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรถรุ่นนั้นๆแต่ต้องการอยากจะใส่เราก็สามารถที่จะ adapt ช่วยทำให้งานตัวนี้สวยงามแล้วใส่เข้าไปได้นะครับนี่คืองานหลักๆของทางร้านบ้านปูนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เรามีนะครับก็คือในเรื่องของงานตกแต่งภายในนะครับ interior เราก็จะมีเรื่องของเบาะหนังรถยนต์นะครับผมมีเรื่องของพรมปูพื้นที่เป็นพรมพวก 5D นะครับพวกนี้เราก็มีหรือว่าพรมไวนิลแล้วก็มีแบรนด์ดังๆแบรนด์ที่มาจอยกับเราเราก็มีถ้าสนใจก็ติดตามถามหากันได้นะครับ ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์เพิ่ม performance หรือเรียกว่าเพิ่มพวก แรงม้าอะไรพวกนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวกท่อไอเสียทางเราก็มีบริการในส่วนของท่อ HKS นะครับเราก็มีส่วนนี้เข้ามาสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะมาเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขอฝากนะครับ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของบริษัทร้านบ้านปูด้วยนะครับไว้ในใจของท่านนะครับอีกหนึ่งร้านนะครับ ผมนายปูเป็นผู้กำกับดูแลทั้งหมดก็อยากจะ ทำให้ลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการได้สินค้าที่ดีบริการที่ดีจากผมออกไปนะครับ
Yeah. Sheesh. Big time. Number 9.
ครับแล้วก็สำหรับท่านลูกค้าทุกท่านนะครับที่อยากจะเข้ามาหา ร้านบ้านปูนะครับหรือมาหาผมหรืออยากจะมาติดตามมาดูผลงานนะครับร้านผมตั้งอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย3นะครับเยื้องกับโรงเรียนสารศาสตร์นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านผมจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามผลงานของเรานะครับผ่านทาง Facebook ได้นะครับหรือว่าผ่านทาง YouTube ช่อง YouTube ของเราก็มีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วกดติดตามกันด้วยนะครับ ครับผมก็ไงวันนี้ผมก็ฝากร้านผมไว้ในดวงใจลูกค้าอีกหนึ่งร้านนะครับครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
I don't need a hall pass. No. Watch out for the snakes in the tall grass. Not the one to play with, that's a raw fact. Raw. Say a hard head, make a soft, ooh, big time. Big. Number 9. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Lot of. Running up the numbers, that's a lot of grind. Come on. Try and take it from me, must be out your mind. Don't do it. Oh, I'm big time. Big time. Lot of slimes. Lot of slime. Smoky in the air, that's a lot of pine. Blow it. Pockets running over with the dollar sign. Money. Yeah, try and take it from me. Taste my drip, riding in a spaceship.